สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ ผมชอบมากครับผมบรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศสบายๆครับผมวันนี้ เลี้ยงวัวไทยกระโดนนะครับ นี่สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากดูนะครับ แบบนี้เลยเลี้ยงง่าย เดี๋ยวไปหาเจ้าของกันครับ นี่กำลังไล่ต้อนวัวอยู่นะครับผม บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
อยากให้คุณตาแนะนำตัวสักหน่อยครับ
จะชื่อชดชดเยี่ยมงาม
ตามีวัวกี่ตัวครับเนี่ย
ยี่สิบตัวเลี้ยงเลี้ยงตั้งแต่หลายปีแล้ว
ครับ
ประมาณนี่ชุดนี้ประมาณหกเจ็ดปีมั้ง
ครับผม
ตั้งแต่มีตัวหนึ่งเนี่ย
ตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์ไทยกระโดน
อืม
ความสูงก็ประมาณสักร้อยกว่าๆนี่แหละครับผม นี่ น่ารักดีนะครับผมดู <laughs> อยู่ริมถนนริมห้วยนะครับ โอ้ไล่มาจากไหนครับตา
ไล่มาจากโน่นตามห้วยมาจากบ้านนะ
ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ออกมาบ่ายโมงบ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงกว่า อยากให้ตาเล่าความสุขในการเลี้ยงวัวแบบนี้หน่อยครับตา
เป็นการไว้เลยเจ็บเดี๋ยวก็สู้เลย
เลี้ยงไปก็สบาย
อืมเมียนต่างเปร
มีเงินใช้
<laughs> ได้เจียเจียงเนี่ยเธอจะได้เจริญตา
ดีกว่าทำนาเยอะ
ตาเธอเสรเกิดเนี่ยปีมุนเสรนุแซ่เสบเจียงไรแต่เธอมีแต่จะเปียกี้
เมื่อก่อนตาทำนาสี่สิบกว่าไร่
สี่สิบ
ทำไปมีแต่ติดหนี้
อืม
อยากให้ตาพูดไทยได้ไหม <laughs> โอเค
<laughs> มาเลี้ยงวัวนี่ถึงจะได้มีแบบพอมี
พอมีใช้บ้าง
ขาย พอมีใช้มีกิน
ครับผม
ขายใช้นี่ได้ถ้าถ้าถ้าตัวโตนะ
อยากให้ตาพูดถึงมุมมองว่า เลี้ยงวัวเล็กๆแบบเนี้ย เราขายไม่ค่อยได้ราคาแล้วตาคิดว่าไง
โอ้อันนี้มันลูกมันออกทุกปี
ได้ลูกทุกปี
อืมมีลูกทุกปีแต่แต่วัวใหญ่นะมันนะสองสามปีอ่ะ
ครับ ครับ
สามปีถึงออกลูกที
อืม
อันนี้ออกทุกปี
ครับผม
ถึงแต่ราคามันถูกแต่มันเลี้ยงง่ายกว่ากัน
ผมไม่เห็นมีพ่อพันธุ์เลยพ่อพันธุ์อยู่ไหนครับตา
พ่อพันธุ์อยู่บ้าน
อ๋อพ่อพันธุ์ไว้ที่บ้าน
เอามาเอามาไม่ได้ มัดว่าให้มันกินหญ้าอยู่บ้านตอนตอนเช้าก็เกี่ยวไว้
อืม
เกี่ยวไว้สักกระสอบสองกระสอบนี้ เมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงอยู่แต่เลี้ยงตัวใหญ่ก็เคยเลี้ยงมา
ตัวใหญ่ก็เคยเลี้ยง
อืมตัวใหญ่ๆแต่มัน
ครับ
มันมันไม่ต้านทานโรคเหมือนตัวเล็กและอีกอย่างลูกมันห่างด้วยก็เกิดปัญหามันมีโรคโรคระบาด
ครับ
มามันมันอ่อนแอมันไม่มันไม่เหมือนวัวไทยเรา
อืม
วัวไทยมันแข็งแรง
ครับ
อีกอย่างเราหญ้าเราไม่พอด้วย
ครับผม
ต้องหญ้าเขาพอมีหัวอาหารให้กิน
อืม
ลงทุน
การเลี้ยงดูต้องสมบูรณ์
ใช่ถ้าเลี้ยงอย่างนี้ไม่ได้หรอกต้องวัวแบบบ้านดีกว่า และแล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับผม
เออบางที
อยู่ที่ความชอบ
เออบางทีเขาว่าเออเลี้ยงตัวเล็กนะขายไม่ได้ราคาตัวใหญ่ขายได้ราคา
ครับผม
เออแต่ถ้าเลี้ยงอย่างตานี่ก็ต้องมีความความอดทน
ถ้าเลี้ยงวัวเล็กๆแบบตาควรมีสักกี่ตัวครับแม่พันธุ์ถึงจะอยู่ได้
ไม่รู้ดีแต่แล้วแต่คนต้องต้องขยันด้วย
ต้องขยันด้วยนะ
อืมอย่างตานี่ก็ประมาณสิบตัวก็อยู่ได้แล้ว
นี่ สิบตัวก็อยู่ได้สบายแล้ว
เออ สบายสบายแล้วขาย
ยึดอาชีพนี้เป็นหลักเลย
เมื่อก่อนนี่
เมื่อก่อนทำนาไง
ไม่เอาเออเมื่อก่อนไม่เอาเดี๋ยวนี้เอาแล้ว
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันพอขายได้
เมื่อก่อนทำไมถึงไม่เลี้ยงวัวครับเมื่อก่อน
ก็มันคิดไม่ได้เนาะมันมีวัวตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆนะตั้งแต่มรดกพ่อแม่ให้มานะ
อ๋อ โอ้โห
แต่เราไม่สนใจเอง
ครับผม
อืมเพิ่งมาสนใจตอน
หลังๆนี่เอง
เออตอนประมาณ เจ็ดแปดปีนี่
อืม
อันนี้ แม่ตัวเดียวนะนี่
จากแม่ตัวเดียวใช่ไหม
อืมจากแม่ตัวเดียว
โอ้โห ขายหมดเลย
ตัวใหญ่ๆขายหมด เอาไว้ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
อันนี้แบบออกมาเป็นฝูงแล้ว
อ๋อตอนนี้คือมีแต่ลูกๆเขา
อืม
เหลือแต่แม่พันธุ์ตัวเดียว
ไอ้ตัวใหญ่นี่มันไม่ค่อยนั่นนะถึงว่าใหญ่ก็จริงแต่หญ้าไม่พอก็มันไม่อ้วน
ครับผม
ราคามันก็ขายไม่ได้แพงไม่มีทุนไอ้ทุนจะมาลงซื้อหัวอาหารซื้ออะไรให้กินอย่างนี้
ครับ
เออหญ้าก็ไม่ค่อยพอ
กว่าจะไปถึงบ้านนี่กี่โมงครับตา
ประมาณ บางทีก็ประมาณหกโมงเย็น
ประมาณหกโมงเย็น
แล้วแต่เราจะให้มันไปเร็วไปช้า
แบบนี้ทุกวัน
แต่ทุกวัน
ครับผม
เลี้ยงอย่างนี้ทุกวัน
แล้วตาประกอบอาชีพอะไรด้วยอะไรทำอะไรด้วยครับตอนนี้
ทำนาแต่ทำพอกิน
ทำพอกิน
ทำประมาณหกเจ็ดไร่
หาปูหาปลากินด้วยไหม
นา ใช่ใช่อย่างนั้นนะ
นี่
<laughs> คนเราต้องต้องหากินบ้าง
ครับ
แต่อาชีพหลักก็คือวัวแล้วทุกวันนี้
ครับผม
พึ่งวัวพึ่งควายแล้วควายก็มีควายที่บ้านมีอยู่ ทั้งของลูกด้วยก็ประมาณเจ็ดแปดตัว
โอ้โหมีของลูกด้วย
ของลูกเมื่อก่อนนี่ตาเอาควายหลวงมาเลี้ยงให้
อ๋อ
ควายที่เขาให้มา
ครับมาเลี้ยงเอาลูก
เลี้ยงเอาลูกเลี้ยงเอาแม่
เลี้ยงเอาแม่
รุ่นนี้เลี้ยงเอาแม่ให้ลูกเขาไป
อืม ครับผม
เราเอาแม่มันการพยายามการอดทนของ
แต่ละคน
<laughs> ของตัวเราเองนี่จะทนบ่จะสู้ไหวไหม
ครับ ต้องขยัน
เออต้องพยายามต้องอดทนต้องขยันตั้งใจ
ครับ ต้องตั้งใจ
ถึงจะได้ถ้าไม่ตั้งใจไม่ได้หรอก
ครับ นี่
ถ้าขี้เกียจไม่ได้หรอก
ครับผม
เดี๋ยวตอนอายุมากๆถึงจะคิดได้ถ้าคิดได้ตั้งแต่วัยรุ่นก็สบายแล้ว
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตาอายุไอ้หกหกหกสิบเจ็ดเวลาก็เยอะอยู่แต่มันต้องคนหามีคนเขาหาเขาหวานแหหวานอะไร
ครับผม
ได้
นี่บรรยากาศสุดยอดเลย
อย่าง วัวนี่เมื่อก่อนนี่ตอนตาทำนานี่ตาข้าวจะไม่มีกินนะแต่ได้ข้าวเยอะ
ครับ
แต่เป็นใช้หนี้เขาหมด
ต้องบอกว่าบังเอิญจริงๆคุณตาเป็นญาติของ <laughs> ของทางแม่ผมนะครับผมนี่นี่นี่สุดยอดเลย
ใช่
อ่ายึดอาชีพเลี้ยงวัว ตอนนี้คือมายึดแบบจริงจังแล้ว
คิดเรื่องวัวแล้ว เอาจริงจังแล้วเดี๋ยวนี้มันขายได้ด้วย
ครับ
มันขายได้ราคาพอใช้หนี้เขาได้แล้วก็ยึดเอาดิ
ต่อปีได้ถึงแสนไหมตา เลี้ยงวัวไทยกระโดนเรา
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงใช่ไหม
มันมันต้อง ต้องสามสี่ปีนู่น
ต้องสามสี่ปี
สามสี่ปีถึงจะได้ขายตัวหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งอย่างนี้อืม
ขายชุดหนึ่งใช่ไหม อืม
ไม่ใช่ขายปีต่อปีไม่ได้หรอก
ครับผม
วัวควายต้องสามปีสามปีหรือสี่ปีนะถึงจะขายชุดหนึ่งได้
ครับ
อืม
เพราะว่ากว่าจะเลี้ยงกว่าจะคลอดกว่าจะอะไรอีก
อืมกว่าจะโตอีก
กว่าจะโตกว่าจะได้ขาย
นู่นนั่นอย่างนั้นแหละ
ครับ เอ <laughs> โอเค
ตาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะเมื่อก่อนนี่ตา
ครับ
แต่ไอ้ที่ว่ามรดกจากพ่อเนี่ย
ครับ
ขายหมดเนี่ย
ขายหมดเลย
ตา มียี่สิบกว่าตัวเนี่ย
ครับ
ตาเอาไปเลี้ยงที่ไอ้ป่าช้างหลงนู่นไล่ไปนะ
โอ้โห
เมื่อก่อนเนี่ยไว้ไอ้ตอนเด็กๆนะเมื่อก่อนตาไม่ได้เลี้ยงตามนี้ตาไปเลี้ยงนู่นป่าช้างหลงที่ไพรปันลาน่ะ
ครับ
เอาไปเลี้ยงที่นู่นเลย
ทำไมถึงต้องไปที่นู่นครับ
ก็มันไม่มีที่ให้กินไง
อ๋อ
อันนั้นมันเป็นทำเลเลี้ยงสัตว์นะ
อ่ะผมถามถึงเรื่องนี้เลย เมื่อก่อนโจรขโมยเยอะไหมวัวควายเนี่ย
โอ้โจรสมัยก่อนตอนตอนตาเป็นเด็กนี่โจรเยอะ
<laughs>
ต้องตามดู
ครับผม
ต้องตามเลี้ยงดูอย่างนี้แหละตลอดไม่งั้นกลางวันมันก็เอาถ้าตามทุ่งนี่แหละถ้าปล่อยไว้นะ
อืม
มาไล่เอาไป
โอ้ มาต้อนออกไปเลย
อืมตอนเอาไปทีละตัวสองตัวอย่างนี้
เขาจะมาทีละกี่คนครับตา
สองคนสองคนสามคนอย่างนี้
สองคน อืม
แต่ ถ้าสมัยก่อนนี่ถ้าเราตามไปเห็นก็ต้องถ่ายเขาคืนนะ
ครับ
ต้องให้เราถ่ายคืน โจรมันเยอะไงมันเยอะกว่าตำรวจยังไม่ค่อยมีตอนซื้อต้องไปถ่ายเขาคืน
โอ้โห
แต่เราตามไปเจอ
ครับผมคือเขาจะเรียกราคามาเลยว่า
เออ
เท่าไหร่
เออเขาจะกัดตัดอย่างนั้นเลย
โอ้โห แบบนี้เลย
อย่างนั้นเมื่อก่อนนี่
เพิ่งรู้นะผมมีธรรมเนียมแบบนี้ด้วย
เมื่อก่อนนี่โจรเนี่ยมัน มีแต่คนกลัวนะ
ครับ
พวกโจร มันใหญ่
อ๋อ ครับผม
ใครก็กลัวไม่กลัวก็ไม่กลัวยังไงไม่กลัวก็เขามาขโมยตำรวจไม่ค่อยมีเพิ่งมีตอนนี่ตอนหลังๆนี้เอง
ที่เป็นแบบนี้คือกี่ปีแล้วครับตา ที่บอกว่ามีโจรเยอะกว่าเนี่ย
ประมาณ ประมาณหกสิบปี
โอ้โหหกสิบปีนะครับผมแปลว่าตั้งแต่ตาเด็กๆเลย
ย้อนหลังไป ตั้งแต่ตาเด็กๆมารุ่นรุ่นน่ะ
ครับ
มารุ่นรุ่นยังโจรนะยังมีโจรนะเป็นหนุ่มนี่แต่ตอนนั้นอายุประมาณสิบสิบสิบเจ็ดสิบสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละตอนเขามาปราบ
อืม ครับ ตอนตาเป็นหนุ่มๆอ่ะ
โอ้ยเรื่องแต่งตัวนี่ก็ธรรมดาเลยเนาะ
นี่ นี่
<laughs> แต่งตัวก็ธรรมดาสมัยสมัยตาเป็นหนุ่มเขานั่นรีวาย
อ๋อเป็นรีวาย
อืม
อ๋อ
รองเท้านั่งกลับ
ครับ
กางเกงรีวาย
โอเคครับผมวันนี้ถามไปทุกเรื่องเลย <laughs> ขอบคุณมากครับผมที่มาแชร์ความรู้และประสบการณ์การเลี้ยงวัวนะครับ ขอบคุณครับ